เมื่อไม่นานมานี้นะครับศาลที่เวียดนามเนี่ยตัดสินประหารชีวิตมหาเศรษฐีชื่อดัง เธอยักยอกเงินธนาคารไปกว่า หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาท ซึ่งถือว่าเยอะมากและเป็นประวัติการณ์ หนึ่งจุดหก ล้านล้านเนี่ยถ้า คาดกันไม่ถูกก็นึกก็ว่ามันคืองบประมาณครึ่งหนึ่งของประเทศไทยอะที่ใช้ทั้งประเทศอะครึ่งปี อืมนั่นแหละ โดยเธอคนนี้นะครับก็ชื่อว่าเจิงเหมียนลาน เธอถูกตั้งข้อหาว่าเธอเนี่ยยักยอกเงินกู้มูลค่า สี่จุดสี่ หมื่นล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือราว หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทจากธนาคารไซง่อนคอมเมอร์เชียล โดยการตัดสินของศาลครับ ให้เธอเนี่ยคืนเงินที่ยักยอกไปกว่า สองจุดเจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว เก้าจุดแปดแปด แสนล้านบาทนะครับ คืนกลับมา ซึ่งอัยการเนี่ยระบุว่าเธอคงไม่สามารถคืนเงินจำนวนนี้ได้หรอก หลายฝ่ายก็เลยเชื่อว่าไอ้การที่ตัดสินประหารชีวิตเธอเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับ หรือเป็นวิธีการหนึ่งที่ศาลเนี่ยพยายามจะให้เธอเนี่ยคืนเงินออกมาบางส่วน ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าทางรัฐบาลเวียดนามเนี่ยหรือรัฐบาลคอมมิวนิสต์ของเวียดนามเองเขาก็ต้องการที่จะกำจัดเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันต่างๆ เหมือนจีนเลย คือถ้าใครรู้นะ ผู้บริหารของจีนในระดับสูงเนี่ยที่มาทำงานเมืองไทยจะไม่ได้อยู่ปักหลักนานๆนะเธอ เขาจะต้องเวียนกลับไปที่ประเทศจีนแล้วก็ส่งคนใหม่กลับมา เพื่อที่จะได้ไม่มีความสัมพันธ์ใดๆลึกซึ้งกับเจ้าหน้าที่รัฐหรือส่อการทุจริตก็จะต้องเวียนเวียนกันไป ถ้าสมมติว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันกันเกิดขึ้นมากับจีนไปโดนประหารจ้ะ ซึ่งเรื่องราวการโกงของเธออ่ะ มันก็คือว่าเธอเนี่ยเข้าไปจัดการธนาคารที่ชื่อว่าไซง่อนคอมเมอร์เชียลแบงก์หรือ เอส ซี บี โดยตามกฎหมายของเวียดนามเนี่ยนะครับ มีข้อห้ามว่าไม่ให้บุคคลใดก็ตามเนี่ยถือหุ้นในธนาคารแห่งใดแห่งหนึ่งเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เธอก็เลยใช้วิธีการรวบรวมบริษัทต่างๆเข้าไปถือหุ้น โดยรวมๆแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเธอครอบครองหุ้นในธนาคารไซง่อนคอมเมอร์เชียลกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ถือสิทธิ์เด็ดขาดในการที่จะอนุมัติสินเชื่อต่างๆ เรียกว่าซื้อธนาคารแล้วก็ปล่อยกู้ให้ตัวเอง ให้ตัวเองเนี่ยได้รับเงินกู้ไปเต็มๆ อืม ทีนี้ปล่อยกู้เอง กู้เอง มันก็เรียบร้อย ซึ่งคดีนี้เนี่ย <laughs> ต้องบอกว่าเขาว่าเก็บรวบรวมพยานหลักฐานจำนวนมาก มากขนาดไหน หนึ่งร้อยสี่ กล่อง รวมน้ำหนักกว่า หก ตันอ่ะ หกพัน กิโลอ่ะ น้ำหนักของเอกสารที่จะเอาผิด นางคนนี้ ยังไงอะ โดยคดีนี้เนี่ยมีจำเลยในคดีรวมกับนางเจียงเมียนหลานนะครับ รวมแล้วเนี่ยอีก แปดสิบห้า คน เรียกว่ามหากาพย์